เพิ่นอยู่จังซี่แหละ นี่ เห็นบ่ มาสิน้ำฟุ้งจูดเลย เนี่ย เก็บแป๊บเดียวเห็นไหม อยากให้เห็นนำ ให้นิ่งๆ ก่อนน่ะ หนึ่งโต สองโต นี่ เบิ่งติล่ะ โห มีแต่โตใหญ่ๆ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า มาอีกแล้วค่ะ พาพ่อแม่พี่น้องมาลงทะเลเด้อจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้า หมวกเอามาโมดิฟายใหม่พ่อแม่พี่น้องจ้า หมวกตะของ อันนี้มันบ่มีเสือก แพทก็เลยเอาเสือกมาใส่เอาพ่อแม่พี่น้อง โบเบอร์กระเบี้ยวละงางอยู่ พาพ่อแม่พี่น้องมาทำอะไรรู้ไหมคะ มาลงทะเลอีกแล้วมื้อนี้ ลมก็บ่แฮง น้ำก็ลงพ่อแม่พี่น้องจ๋า สุดยอดอีหลี หอยขมก็หลายหลาย หอยขมเงยตื้น เดี๋ยวสิเลือกหาเก็บเอาหอยคางหอยขมตัวใหญ่ๆ เก็บ ป๊าด พุ้นนะ หอยขมเยอะแยะเลยพี่น้องจ๋า น้ำก็ลง สุดยอดอีหลี สุดยอดจริงๆ ค่ะ มื้อนี้แก้โตใหม่เด้อจ้ะเด้อ สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเก็บหอยคางจ้ะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าคันหอยขมตัวใหญ่ๆ ก็สิเลือกเก็บเอานำอยู่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ไปรับชมกันเลยจ้า น้ำลงดีแฮง นี่เบิ่งพ่อแม่พี่น้องจ๋า ป๊าด น้ำใสมาก น้ำใส น้ำใส แดดดี มื้อนี้คนก็มาทะเลหลายหลาย คนเขามาเดินชมทะเลมาเล่นกันหลายเนาะ แต่ว่าเฮาก็สิออกห่างจากไกลจากผู้คนแหน่ คนส่วนใหญ่เพิ่นอยู่โซนนั้นเด้อจ้ะเด้อ พุ้นน่ะ ฝั่งพุ้นพุ้นน่ะ แต่ว่าเฮามาทำมาหากิน เฮามาอยู่โซนนี้จ้ะ หอยก็เยอะ หอยแมงภู่ หอยแมงภู่ หอยขม หอยคางเนาะจ้ะเนาะ แก้โตใหม่มื้อนั้น ถ่ายบักอย่างหลายหนึ่ง เก็บบักอย่างหลายหนึ่ง บ่ได้บันทึกไว้ บัดอาจจะบันทึกแต่ว่าไปลบถิ่มยามใดบ่ฮู้พี่น้อง ผิดพลาดทางเทคนิค มา มื้อนี้เฮามาใหม่เด้อจ้ะเด้อ พาพ่อแม่พี่น้องลุยเลยนี่ หน่วยแรกแหกหมานหน่วยใหญ่คัก โอ้ สุดยอดจ้ะ ลุยกันเลยนะคะ พี่น้องจ๋า พาพ่อแม่พี่น้องลุยๆ เลยจ้า มา เก็บเลยค่ะ ไม่รอช้านะคะ พาพ่อแม่พี่น้องเก็บหอย เดี๋ยวฝ่าวน้ำขึ้นเด้อ ใส่ถุงมือก่อน แป๊บเดียวนะคะ ชมบรรยากาศวิวริมทะเลไปก่อนเด้อ ลมก็บ่แฮง น้ำก็ลง มันสุดยอดอีหลีเด้อ ลืมอีกแล้ว ลืมเอาเสือกห้อยอันนี้มาอีกแล้วพี่น้อง ลืมทุกเทื่อจะเป็นหยัง ว่าลมบ่แฮง เฮาลงมาใกล้ๆ คลื่นมันก็แฮงคือเก่า มันสิขึ้นบ่ล่ะหอย ขึ้นให้มาดามบ่ล่ะ ขึ้นอยู่ดอก ตัวนี้นอนแอ่งแม่งอยู่นี่ นี่ น้ำใสมาก ใสจิ่งหลิงเลย อุ้ย กุ้งก็มี จักหน่อยสิพาส่อนกุ้งเด้อจ้ะเด้อ อีกจักหน่อย มีแต่แนวสิเก็บสิกินพ่อพี่น้องเอ้ย น้ำลงบ่แม่นเพิ่นเริ่มขึ้นอีกแล้วบ่ คือบ่ค่อยขึ้น เดี๋ยวมาดามสิพาเก็บจนได้ล่ะ นี่ตัวหนึ่งเห็นบ่ เนี่ย นอนอยู่เนี่ย เห็นไหมคะ นอนอยู่นั่นน่ะ อึ๊บ นี่ คือเก่าอันใด เสียงเด็กน้อยเขาเล่นปาก้อนหินกัน มื้อนั้นเอาไปบ่ได้เฮ็ดกิน เอาไปฝากอันพี่จอย เอาไปฝากอันน้องหญิง เพิ่นก็พากันแบ่งๆ กันไป บ่ทันได้เฮ็ดกินมาดาม เพราะว่าเฮาอยู่ไกล เฮามาเก็บยามใดก็ได้จั่งซี้นะ นี่สองหน่วย เบิ่ง เบิ่งติล่ะ นี่เห็นบ่ เนี่ย สองหน่วยจ้ะ ถ่ายรูปก่อน ลักษณะเพิ่นอยู่จั่งซี้แหละ นี่ เห็นบ่ เจ้าอยู่เทิงโขดหินนี่ก่อนเด้อ ถังเอ้ย ข่อยไปหาเก็บหอยก่อน เดี๋ยวข่อยสิเอามาใส่ในเจ้าเอง อีกหน่วยหนึ่งจ้ะ ได้เยอะได้น้อยก็ขอให้ได้เก็บนะคะวันนี้ เดี๋ยวจะเอาไปไว้ทำ เฮ็ดเมนูหยังดีล่ะพี่น้อง ลาบก็เฮ็ดกินแล้ว ดูแล้ว โอ้ย มีแต่หน่วยใหญ่ๆ เด้อจ้ะเด้อ เพีย เห็นบ่ พุ้นน่ะ ความสดของเพิ่น เฮาจกขึ้นมาสิน้ำฟุ้งจูดเลย เนี่ย เก็บแป๊บเดียวเห็นไหม เต็มกำมือแล้ว ไป เต็มกำมือเราก็ไปใส่ถัง ใส่ถังของเราไว้ ลงถังไป รออยู่นี่นะจ๊ะ ถังจ๋า ไปเก็บต่อค่ะพี่น้องค่ะ นี่หน่วยหนึ่งเห็นบ่ เนี่ยพี่น้อง โอ้ย กล่อง อีกหน่วยหนึ่งจ้า เนี่ย หน่วยหนึ่ง เห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่ เย้ เด็กน้อยเล่นปาก้อนหินลงทะเล อันตัวนี้เขาเจ้ามักมักมักเล่นเด้อ อันลูกๆเฮือนแพทย์คือกัน กับแฟนแพทย์ซะล่ะ พี่น้องเอ้ย ซอยกันแนมเด้อ เมื่อกี้นี่เห็นอยู่ บัดนี้ย่างมาใกล้ๆ ลมมาพอดี มาซอยกันลายตาเด้อ แนมบ่เห็นซ้ำบัดนี้ เมื่อกี้นี่เห็นอีหลีจ้ะ หน่วยนี่บ่ แม่น โอ้ นี่เด้ แม่นอีหลีเนี่ย หน่วยบักใหญ่เมืองเกิ่งเลย เห็นบ่ <laughs> พุ้นน่ะ อีกหน่วยหนึ่ง ไป เอาอีกหน่วยหนึ่ง จ้า เห็นไหมคะ เห็นบ่นั่นน่ะ นี่ นี่ โอ้ นี่อีกหน่วยหนึ่ง ไอ้ยา บริเวณใกล้เคียงกันเต็มกำมืออีกแล้วจ้ะ เต็มอีกแล้ว ไปใส่ของเรา เดี๋ยวเก็บหอยเสร็จก็จะพาไปเก็บผักต่อนะคะ มาดูผักคะน้าทะเล ผักขมทะเลของเรา กะต่าตั้งพุ่นจ้ะ กะต่าตั้งรอคนพุ่น ออกมาทะเลแต่ละทีเราก็ต้อง น้ำกำลังลง อากาศดี บ่มีลม เราก็ต้องจัดเต็มเนาะพี่น้อง เห็นไหมคะ แป๊บเดียว เมื่อกี้นี่บ่เห็นหน่วยนี่ บ่ มาต่อกันเลยจ้ะ หาต่อ ที่ฝั่งนี้เห็นหลายหน่วยอยู่ ชุดยานอวกาศก็บ่อยากใส่ปานใด มันหนา มันหนา มัน อุ้ย นี่พี่น้องจ้า สามหน่วยเรียงกัน หมู่เจ้าเบิ่งเด้อ ลมมันพัด มันคอนโทรลให้บ่ได้ดอก โอ้ย สองหน่วย อีกหน่วยหนึ่งเน่า นี่ ลมมันพัดสิให้เบิ่งนิ่งๆ อะแหม บ่ได้ดอก ลมมันพัดน้ำ เบิ่งเอาจังซี่ล่ะ ลมมันพัดน้ำทำให้เราเวียนหัวนะคะ เก็บสองหน่วยเห็นบ่ หนึ่งหน่วย สองหน่วยจ้า พุ้นน่ะอีกหน่วยหนึ่ง สามหน่วย อุ้ย พุ้นน่ะ สามหน่วย แล้วก็หน่วยที่สี่เบิ่งเกิ่งเลยนี่ ว้าว ว้า เต็มกำมืออีกแล้วจ้ะ อุ้ย หน่วยที่ห้าเนี่ย หน่วยที่ห้า หน่วยที่หกเนี่ย ออกมาคราวเดียวเห็นบ่ ป๊าด หน่วยนี่คือมันใหญ่แท้ คือเบิ่งเกิ่งอยู่แท้ เจ้าก็ได้ โอ้ย เต็มกำมือข่อยพอดี นี่ ไป ย่างกลับไปกลับมา เอาไปใส่ถัง <laughs> มันต้องย่างล่ะ ว่าซั่น อันถังลอยหนีจากมาได้ ลืมทุกเทื่อ ลืมเอาเสือกมาห้อย เว้าอยู่ยามใดยามนั้น เวลาสิมาลืม เพราะว่าก่อนสิออกมานี่ก็แวะไปเบิ่งเห็ดมาแล้วจั่งซั้นนะ ว่ามันบ่ได้ บ่แม่นว่าออกสิเจาะจงไปแต่หม่องนั้น บ่แม่นเด้อพี่น้อง อีกหน่วยหนึ่ง โอ้ย พี่น้องเอาแดงใดใดเนี่ย ฮะ จำทางได้บ่นี่ จำได้ ไป เดี๋ยวมาเอา เอาไปไว้ก่อน อีกหน่วยหนึ่ง โอเค อันนี้เราก็ตรงลงมานี่เลย ตรงลงมา ผ่านป่าก็แวะดูเห็ดนางรม แวะดูเห็ดนางรมเสร็จแล้วเราก็มาลงทะเล ไม่มีเห็ดเราก็ออกทะเลจั่งซี้นะ ก่อนสิไปเอาตัวนั้น เอาหน่วยนี้ก่อนบ่ นี่ แม่งเกิ่งอยู่เนี่ย นอนเองเลงอยู่นี่ เนี่ย เห็นบ่ เนี่ย เอ้ย หน่วยบักใหญ่ มึงกี่ล่ะ หน่วยน้อยซะมื้อหึงละเจ้า มีแต่หน่วยใหญ่ๆ สุดยอด สุด เดี๋ยวสิเฮ็ดเมนูหยังก็ถ้าไปลุ้นนำกันเด้อ ทำเมนูอะไรกินเรา อ๋อ ที่อีกหน่วยหนึ่งมาดามคือบ่เห็นจ้า นี่ เนี่ย หน่วยเบิ่มเริ่มเลยจ้า พี่น้องเบิ่งเด้อ เอ้ย โยนไป โยนไป เอาไปไว้ใกล้ๆถังก่อน เดี๋ยวค่อยไปเก็บ เพราะว่าเฮาสิลงไปเอาซุมตัวนั้น มันสิเต็มกำมือเฮาพอดีเลย นี่อีกหน่วยหนึ่ง โอ้ย สองหน่วยเบิ่งติล่ะ นี่หนึ่งหน่วย สองหน่วย เนี่ย โยนไปเหมือนเดิมนะคะ โยนไปก่อน โยนหินถามทาง กองกันอยู่หั่นล่ะเจ้า อีกหน่วยหนึ่งปะ มันต้องเอาเด้ บ่ซั่นมันลืมเด้ นี่ เก็บโยนกองๆ รวมกันไปก่อน ไปเอาตัวนั้นไป น้ำเข้ามือ น้ำเข้าถุงมือ อันนี้ก็น่าจะใช่นะเนี่ย เนี่ย ใช่ไหม ใช่ เนี่ย หนึ่งหน่วย สองหน่วย ที่เห็นไว้เมื่อกี้นะ ใส่ละ สามหน่วย เอ๊ะ สี่หน่วย เห็นไว้หลายอยู่ เห็นไว้หลายอยู่ แต่ว่าไปทางใดเบิดแล้วบุ พุ้นน่ะ โอ้ย เห็น เห็นเนาะ เต็มกำมืออีกคือเก่า สี่ห้าหน่วยมันก็เต็มแล้วเนาะ อะยะ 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 นี่ นี่จ้ะ เต็ม <laughs> เดินกลับเดี๋ยวเจออีก ว่าแนมลางเทื่อแนมจักหนึ่งบ่เห็น แนมอีกเทื่อหนึ่ง อ้าว เห็น พุ้น โอ้ย เดี๋ยวค่อยย่างมาเก็บรอบนี้เอา พี้อีก มันต้องเอาเด้อนี่ บ่ซั้นมาอีกเทื่อหนึ่งบ่เห็นนะ ต้องเอา ต้องเอา เนี่ย เอาไปเลย เอาได้เบิดบ่น้อยเนาะ ต้องเอาให้เบิดมาดาม เออ เออ เอา เต็มกำมือ หลุดไม้หลุดมือ เอา เอา บ่ได้ <laughs> มันเต็ม อีกหน่วยเดียวเอง เอาให้ได้ ได้แล้ว ได้แล้ว โอ้ นี่ เป็นไงคะ นี่ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ เอาจนได้อะ ข้อยก็ได้ โอ้ มีความสุขในการเก็บหอยมื้อนี้ พี่น้องเห็นบ่ นี่ที่มาดามเก็บโยนมาเนี่ย เนี่ย เมื่อกี้เนี่ย เนี่ย โอ้ หลายหน่วยอยู่เด้อ อีกหน่วยหนึ่ง โอ้ จักเป็นหรือตายดอก ตาย นี่หน่วยตาย หน่วยตายเด้อ บ่แม่นหน่วยกล้าตาย สิลองเอาอันนี้ถังลงไป ค่อยๆ ถือเอา ขี้คร้านย่างขึ้นย่างลง ตายตัวนี้ สองตัวคู่กันนี่พี่น้องเห็นบ่ ยะ หาดูได้ยากพุ้นเด้อเพิ่น <laughs> มันก็สิว่าหาเบิ่งได้ยาก มันคอนโทรลกล้องบ่ค่อยได้ เรื่องของเรื่อง เอาถอดถุงมือออกก็เด้อพี่น้อง จกเอานี่ เคยขุดแล้วเด้อพี่น้อง มันบ่ได้มีแบบนั้นเด้อ คันสิขุดต้องลงไปเลิกๆ พุ้นๆ แต่ว่าน้ำมันบ่ได้ลงให้เฮาไปนั่งขุดเลิกขนาดนั้นเนาะ นี่ก็เลยต้องรอน้ำลงมาเก็บ แต่จังซี่ก็พอกินจ้ะ มาเก็บเอาจังซี่แต่ละเทื่อก็พอกิน ม่วนนำ ได้ลุ้นนำ หาเอาจังซี่ นี่จ้ะ โอ้ พ่อใหญ่ลาวพายเรือมา แม่นปลาน้องบอลบ่พุ้นนะ พายเรืออยู่พุ้นนะ น้ำลึกแล้ว น้ำลึก น้ำลึก นี่หน่วยหนึ่ง จักเป็นหรือตายหน่วยนี่ เอาไปลุ้นกัน ใส่ละ ข่อยเห็นอยู่เมื่อกี้นี่ เอาอีกแล้ว โอ้ย บ่เห็นแล้ว น้ำมันไปเซาะ ดูยาก คันน้ำลงไประหว่างพุ้น มันสิลักลงตั้งแต่ยามใดบุ น้ำเฮาบ่ได้เช็ค อันนี้ซุ่มมาซื่อๆ จ้ะพี่น้อง ซุ่มมาซื่อๆ แต่ก็โอเคอยู่ หมานอยู่ น้ำเกือบเข้าเกิบมาดามจ้ะ อุ้ย ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ หนึ่งตัว อุ้ย ยักษ์มาก ยักษ์ใหญ่มาก สามตัวมึงนี่ พุ้น จะเบิ่งหน่วยแรก บักยักษ์ใหญ่เลย เก็บหลายก็ม่วนอยู่นะ แต่ก็หนักเด้ เวลาถือ แต่ว่ารถก็บ่ได้อยู่ไกลปานใดดอก พี่ อีกหน่วยหนึ่ง ป๊าด หน่วยใหญ่ หน่วยใหญ่ น้ำก็ซ่อมสิเข้าแต่เกิบข่อย น้ำมันขึ้นไวแท้เด้ เห็นน้ำลงนี่ดีใจปานว่าถืกลอตเตอรี่พุ้นตั๊ว เวลาลงทะเลนะ กล้องกระสับกระส่ายก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ มันถือถังหอยนำ เสียงเรืออันนี้ ที่ โอ้ย สองหน่วยเด้นี่ ไปดูนะจ๊ะพี่น้อง อยากให้เห็นนำ ให้นิ่งๆ ก่อนนั่น หนึ่งโต สองโต นี่เบิ่งทีละ โห มีแต่โตใหญ่ๆ ป๊าด ใหญ่มากนะคะเนี่ย หน่วยนั้นอาสวาอยู่นะ แต่มันหยัง เราคายดินบ่ หรือเราสิตายบ่ บ่ตายนะ หน่วยนั้นหน่วยน้อยโพด บ่เอา ว้าย น้องปูจ๋า เห็นบ่พี่น้อง พี่น้อง ปู ปู เห็นบ่ นั่นๆๆๆ ปู พุ้นน่ะ <laughs> นี่ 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 เอา จับปูให้เบิ่ง อุ้ย ปูนิ่ม ปูนิ่ม ปูนิ่มจ้ะ นี่ ปูนิ่มนะจ๊ะ ปูนิ่มจ้า นี่ กินได้เด้อ แต่ว่าปล่อยให้ลาวไปมีชีวิต เอ้า คือทรงสิตาย คือ โอ้ย เอาไปกินโลดกันนะ ตายบ่ คือเฮ็ดคือตาย ตายหรือไม่ตาย สิปล่อยสู่ลงทะเล สู่ธรรมชาติคือเก่า เอ้า เบิ่งเด้อ ลาวตายบ่ เฮ็ดคือก็ตายนี่แหม บ่ตายดอก บ่ตาย บ่ตาย <laughs> พี่น้องกำลังพายืนลุ้นปูว่าลาวตายหรือบ่ตาย คันลาวสิตายแพทสิเอาไปกินน่ะนะ คือว่าอยากให้ลาวอันมีชีวิตต่อ แซ่บเท่าใดนะ <laughs> ปูนิ่ม โอ้ย หงายท้องแกแดตายละ ถึกหน่อยๆ นึงก็สิตาย ไปกินก่อน <laughs> บ่เลิกก็มีคือกัน เห็นบ่ หน่วยใหญ่เติบเนี่ย หน่วยที่ลาวตายคักๆ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ ก็บ่ฮู้แล้วว่าเพิ่นเป็นหยังตายเนาะ โอ้ย นี่ นี่ โอ้ หน่วยนี่ หน่วยน้อยหรือหน่วยใหญ่ พอกินได้อยู่ พอเอาได้ เยอะอยู่ เยอะอยู่ พอกินอยู่ ตายตัวนี้ เรือแล่นสวนกันพุ้น เอ้ย อ้าว อีกหน่วยหนึ่ง หอยคางยักษ์ใหญ่ เขาเจ้าเฮ็ดกิจกรรมเป็นตาม่วน เป็นตาม่วนนะเขาเจ้า ขออนุญาตถ่ายรูปหมู่เจ้าหน่อยเด้อ แอบถ่ายไปแล้วแหละ ถ่ายทั้งรูป ถ่ายทั้งอันวิดีโอเลย แขกอันมา <laughs> อันแขกเขาเจ้ามาจองพี่น้อง <laughs> ยึดพื้นที่ทะเลเกือบทุกทะเลแถวบ้านมาดาม เพราะแขกอยู่หลายเนาะ ไอ้มาก็เอาอันเครื่องเสียงมาเปิด แล้วก็เอาอันแนวปิ้งย่างมาปิ้ง ไปเห็นคนเดนมาร์กเขาเจ้ายืนแนมเขาเจ้า <laughs> พุ้นน่ะ อุ้ย น้อยอยู่ แต่ก็สิเอาไป น้อยบ่ บ่น้อยปานใดเนาะ นี่อีก โอ้ เดี๋ยวเอากองไว้นี่แหละ เดี๋ยวมาเอา นี่ เดี๋ยวย่างไปเอาถัง ก็เห็นอีกหน่วยหนึ่งเนี่ย จ้า หน่วยหนึ่งเห็นบ่ ไอ้ยา หน่วยหนึ่ง แม่ เดี๋ยวงวดนี้ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกินเมี่ยงเนาะ พี่ อุ้ย ใหญ่เลย เนี่ย เบิ่มเลยค่ะ เนี่ย เบิ่มเลย เบิ่มเลย ไซส์บิ๊ก ไซส์ใหญ่เลย ภาวนาว่าบ่ให้มีดินเนาะ มันจะแจ๋วมากเลยถ้าไม่มีดินนะ จะเลิศ เฮาก็บ่รู้อีกแล้วพี่น้อง มันแล้วแต่ช่วงแต่ยามเด้อ นี่หน่วยหนึ่งจ้ะ เต็ม นอนเอ็งเม่งอยู่เลยเนี่ย นอนเอ็งเม่งให้เราเก็บเลย นี่ตัวนึง กับมืออีกแล้ว พี่อีกหน่วยหนึ่ง ใหญ่อีกแล้วนะเนี่ย นั่นเราเนี่ย ใหญ่อีกแล้ว ย่างวนไปวนมามันก็อยู่นี่แหละ หน่วยหนึ่ง เอาให้ได้นะมาดาม ได้อยู่จ้ะ โอ้ มื้อนี้คือจุได้หลายแท้ เที่ยวนี้มัน มื้อนี้ เที่ยวนี้คือจุได้หลายแท้พุ้นนะ มือฉมัง ข้อยวางไว้ไสน้อนี่เนาะ นี่เด้ เดี๋ยวไปเอาถังมาเก็บใส่ มาดามก็สิพอแล้วแหละ เก็บบริเวณใกล้ๆ เคียงกันนี่ก็พอแล้วล่ะ เพราะว่าน้ำเริ่มขึ้นแล้วจ้ะ น้ำเริ่มขึ้นแล้วค่ะ เฮาอยู่ใกล้ๆ เฮามาเก็บกินได้เรื่อยๆ ไปเอาถังกัน รออยู่นี่นะจ๊ะ เธอจ๋า เก็บเมื่อกี้พี่น้องก็ได้หลายเติบนะ ถังกะต่าอยู่พุ้น อยู่คนละทิศคนละทาง บ่เบิดดอก เหลือหลายอยู่ ฉันบ่ได้มาเก็บทุกมื้อนะหา บอกว่านก ย่านนกมันว่าเก็บเบิดจ้า ข้อยบ่เบิดดอก รอน้ำลงจั่งได้มา เธอน่ะ อยู่นี่เธอน่ะ บินผ่าน เธอเห็นน้ำลง เธอก็กินแล้ว หอยอันแมงภู่น่ะ เธอกินเป็นดง <laughs> แต่หอยเรากิน โอเคจ้ะพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อ เดี๋ยวเดินไปดูหอยแมงภู่ในคลิปต่อไป บ่แน่ถ้าหอยแมงภู่สวย ก็สิพาเก็บหอยแมงภู่จ้ะ แล้วค่อยไปเก็บผักกันนะคะ เก็บผัก บ่แม่นเก็บผัก <laughs> อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนเด้อจ้ะ ก่อนไปให้ชมวิวริมทะเลสวยๆ นะคะ วิวก็สวย นี่ วันนี้ลมก็ไม่แรงค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ไปแล้วจ้า เฮงๆ รวยๆ สู่ผู้สู่คน รักนะจุ๊บๆ สวัสดีจ้า บ๊ายบายนะคะพ่อแม่พี่น้องจ้า งามเนาะ